เอาละครับ คู่กันขึ้นมา ทางเล็กๆแบบบอกไขบอกมีวัยรุ่นบ้านฉางครับ ลงโยงหมายเลข125ที่อนุรักษ์ ที่ไทยทั้งคู่ วัยรุ่นบ้านฉางตามหลังอยู่นะ วัยรุ่นบ้านฉางจะเอาทางตรงนี้แหละ รู้อยู่ วัยรุ่นบ้านฉางจะเอาทางตรงนี้รู้อยู่เอาละทางตรงตรงนี้แหละ เอาละครับ เอามาหมดเวลาทั้งคู่แล้วครับ โอ้โห การขายครับเอาไปครับ เอามาดูคู่สุดท้ายครับ หมายเลข นะครับ คู่สุดท้ายครับหมายเลข16ครับชัยวัฒน์กับหมายเลข2ครับธีรพล แพ้โชว์ครับ
โอ้ยสวยงาม
ไปรอรับงานพันนะครับ คู่น้องดาวทั้งสอง คันเดียวนะครับ เอรักครับ
มินเลิกว่าหนุนวิ่ง
ตัดยางมั้ง ตัดยางไหม
ครับ
ตัดยางไหม
ครับ แต่วิ่งคนเดียวตอนนี้ช้าดีนะที่เลยครับ
เจอเดิมมาจากพาด แต่ก็ยิ่งเยี่ยมตู้ดิ
มาครับ เป็นเวลาสุดท้ายครับในรุ่นของ
ไม่ได้
ไม่ได้ยิน อ๋อ
Now they come up. Oh, not yet. Must use winching at the 90 degree to come up. ขึ้นมาแล้วครับ ไม่ได้มีอะไรครับ ทีนี้ก็จะเข้าร่องยาวฮะ They become V gully very long, a narrow V gully. ร่องตัว V แคบนะครับ ร่องตัว V แคบ หมายเลข 29 Car number 29 ศักดานนคร and ธนกรพัฒน์เจียงวิเชียน Monkey Race ทีม Monkey Race ช่างยักษ์เกิน Car ก็มาเข้าตรงนี้ เจอต้นไม้ดักนะครับ หากล้องมาดักครับ โอ้ยเอาตรงหน้าผมนี่แหละ นั่น
ลงไปถึงดูด้วย ดูที่ต้องแต่โมให้อยู่นะครับ
ไปกดปีกดปีมองกดปี กดปี ปล่อยวิทปล่อยวิท ดึงนะเบสดึงนะกดแล้ว
กดปล่อยวิ่ง
ยัง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ค่อยๆแตะเบาๆนะ ค่อยเอา ค่อยค่อยวิท เอาหัวเข้า เดี๋ยว
หน้ารถไปเลย ปล่อยฟรีปล่อยฟรี
ปล่อยฟรีปล่อยวิทปล่อยวิท
ปล่อยวิทปล่อยวิท
เก็บ เก็บเก็บ
ลงไปเลย
ลงมา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปล่อยวินปล่อยวินครับปล่อยวิน อีกอีกอีก อีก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  อีกอีก
ปล่อยปล่อยของเฉย
ปล่อยแต่มันเก็บนะ เออนั่นแหละ พอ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 นี่เก็บเข้าไปหน่อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาอีกนิดเดียวเอง
อย่าวิ่งตรงไหน
ตรงนี้
มันพอที่ไหนแล้ว
ไม่พอไม่พอ
เขาปลดก่อนอย่าเลยเยอะ
ไปพี่ก่อน
ยิงมาแก้เชือกก่อน
วนไปใต้
ฟังที่
ปล่อยวิ ปล่อย ปล่อย ออกอีกอีก อีกออก ปล่อยหน่อย
มันฟูนี่
อีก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 นิดนึงนิดนึง
มาอยู่แล้วปล่อย
ปล่อยเลย ปล่อยเลย
ปล่อยอะไร
ปล่อยวินปล่อยวิน
ฟรี
หัวจะหลุดแล้วนะพี่
หมดอะไรวะทีละอย่างไปหมดฟรีหมดฟรี
เอา
หมดแล้วโอเคโอเคครับหนึ่ง
พี่มองที่หัวจะหลุดแล้วนะ
ไปเอง
ไม่หลุด
เฮ้ยจริงๆต้นนี้ขึ้นไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หรอกไม่พอ
ไม่เอาตะขอเกี่ยวแล้วรถถอยดึงได้ไหม
เออเอาตะขอเกี่ยวเดี๋ยวถอยดึงเลย
ไม่ได้ อย่าเพิ่งฟังพวกเราสิ
แก้วินก่อนแก้วินก่อน
ฟังเรา มันถอยไม่ได้มันถอยไม่ได้
เร็วๆพี่เวลามันจะหมดเอาไง
ก็รู้แล้ว
แก้วินแก้วินแก้
แก้เชือก
ลองปล่อยวินครับ ปล่อยครับ
กดปล่อยนะ
ครับ อีกครับ อีกพอ กดปล่อยครับ
มิง
ครับ
มึงต้องเอาเชือกลอดมาข้างนอก
ตอนนี้เหรอ
ไม่ใช่ ลอดจากข้างใต้ออกมา ไม่ใช่ลอดจากข้างใต้รูอ่ะรูข้างใต้อ่ะ
มือพี่อ่านแล้ว
เราดึงออกมาดึงมาข้างนอก
ดึงออกมาครับ
แล้วก็ดึงนอก ดึงออกมาอีก
ได้แค่นี้ พี่มองปล่อย
ไม่ต้องร้อง
อีกอีกอีกพอ ปล่อยฟรีปล่อยฟรี ฟรี
ไม่ฟัง
ไปฟรีเอาแค่
เออ
นั่นแหละครับ นิดนึง
เจ็บเจ็บไอ้ปล่อยปล่อยปล่อย
ล็อกปล่อยวินล็อกแล้วปล่อย
ล็อกวินแล้วปล่อยวินอีก อีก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  พอปล่อยฟรี ปล่อยฟรียัง
แล้วไปแล้ว
เก็บวินเอ้ยปล่อยวิน อีกอีกเยอะๆเลย พอ
หัน
ปล่อยฟรี ปล่อยฟรี เก็บวินไอ้ปล่อยวิน อีกเยอะ พอ พอปล่อยฟรี ปล่อยวินหน่อย
หมดเวลา
ออกมาก่อนพี่
พี่ออกมาก่อนลอง
ลงถึงเครื่องข้างหน้าได้ป่ะ หน้าเข้าไปแล้วพี่หน้าเข้าไปแล้วพี่
เครื่องเข้า
เราก็ถ่ายด้วยเข้าไปก่อน
พอแล้วพอแล้ว
มาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งรถมาแล้วนะ เที่ยวป่า Open. This is the Jungle Tour Open category. Target time 15 minutes. ไปแล้วนะ โอ้โหดีข้ามล้อลอยไปแล้ว เกือบไป เอาละทีนี้เราได้ปัญหาแล้วครับ ที่มันจะได้แพ้ ได้ครับ วิ่งครับ รอดนะแต่รอด หมายเลข81นะ ร่วมครับอภิวัฒน์ทองประชาภิวัฒน์ครับ ทีม ST4WDTH ช่าง พินิจ Engineering เสียเนาะ ผมรถมาพี่ Target time 15 นาทีนะครับ 15 minutes. ติดต้นไม้ครับต้องถอยนะครับนี่อาจจะมาหาทางผมก็ได้นะครับอย่างเงี้ย เอาละไปได้แล้ว
เบา